สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีว่า มะยงชิดยามมันสุกเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหวานสิกรอบดีครับพี่น้อง ครับตามไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง มีแต่หมากดกๆพี่น้องมีแต่โพดดกๆพี่น้องเห็นบ่ครับเฮ็ดทีละต้นไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับครับมันออกมันกำลังออกหมากพี่น้อง ก่อนอื่นนะต้องเอาขี้เถ้าซะก่อนพี่น้องนี่ครับขี้เถ้าในเตาของเราพี่น้องเตาอันนี้ดังไฟ คืออันนี้คือขี้เถ้าครับพี่น้องตักเต็มๆเลยพอเอาเต็มๆเลย เต็มๆถ้วยเลยเต็มๆถ้วยสวยๆเลย เออเต็มๆเต็มๆเออเทใส่นี่พอเออนี่แหละครับนี่ครับ ตักเอาอีกสามถ้วย ขี้เถ้าสามถ้วยได้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับนี่คือขี้เถ้าครับนี่ครับ ตักไปเรื่อยๆพี่น้อง ขั้นตอนที่สองครับคือเอาอ่อน ขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวแห้งครับ ครับงัวแห้ง ขี้งัวแห้งเลยครับ คู่หนึ่งครับซ้ำนี่แหละครับ คือเบอร์สิบเจ็ดเท่านี้แหละครับ ขั้นตอนที่สามพี่น้อง ขี้เถ้าของเราครับ ขี้เถ้าที่ตักมาสามถ้วยเลยพี่น้องครับ โรยสีเหงามันพี่น้อง โรยนะครับ ตักจากหน้าครับ โรยสีเหงามัน สามเดือนเฮ็ดเฮ็ดทีหนึ่งก็ได้เด้อครับเด้อ ขี้เถ้านี่ครับ มันสิเป็นรากฝอยมันพี่น้องมันสิขึ้นมากินเลยครับ เฮ็ดให้มันยงจีท่าสิหวานกรอบพี่น้องหน่วยใหญ่ครับกระโดดของพี่น้อง ครับ เอาพี่น้อง ตามมาด้วยฝุ่นพี่น้อง นี่ครับ ฝุ่นขี้งัวแห้งนะพี่น้องนี่ครับ กบเลยครับ ไม่กบเลย กบเงาย่อมจีดนี่แหละครับ กบทั่วๆครับอ้อมๆเลย ที่ทุกสามเดือนนะพี่น้อง นะครับปุ๋ยนี่โตพี่น้อง เขาจะเพิ่นเอิ้นปุ๋ยขี้เถ้าพี่น้องตามเดี๋ยวผมไปเรียนมาครับ นี่ครับ ทิ้งเลย เอาฟางโปกใบพี่น้อง ถ้ามีใบใบแห้งใบไม่แห้งก็เอาใบไม่แห้งได้พี่น้องเด้อเออนี่เนี่ยกวดใส่ครับ กวดใส่ครับ โปกเลย เอาใบแห้งก็ฟางเข้าครับฟางอยู่ว่าจริงว่ายำเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนที่สามพี่น้อง พอเขาโกบเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่สี่พี่น้องครับ เอาสายยางน้ำหดเลยครับพี่น้อง หดให้มันซุ่มๆครับ หดให้มันซุ่มๆทั่วๆแล้วเลาะเหงามันนี่นะครับพี่น้อง หรือว่า หดมือละเทือพี่น้องย่ำได้ก็ได้ครับตอนเช้าก็ได้ตอนแลงก็ได้ครับพี่น้อง ครับหดไปเลย เดี๋ยวว่า เส้นฝอยน้อยมันนะพี่น้องมันสิฟูขึ้นมามันครับ มันจะมากินหลากขี้เถ้าเฮาพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดให้มะยงชิดเท่านี้กรอบแล้วก็หวานพี่น้องผมมันก็เลยเอามาแนะนำให้พี่น้อง เฮ็ดนำครับพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับเด้อ หวานสิหวานคือผมว่าบ่ครับ สำหรับผมเฮ็ดนะหวานอยู่เด้ครับ ที่ตัวนั้นหวานพี่น้อง นี่ครับขายออกได้ทุกปีครับ ขายได้ทุกปีเลยครับเขาจะประกาศว่าหวานคือกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนี้ด้วยครับ ขอบคุณที่หลายครับสวัสดีครับ